อายด้วยนี่บ่เคยดูดไข่พะนะดูดยังไงพี่
นี่
<laughs> หนูไม่ถนัด
มี
ดูไข่ตอนเย็น
ต้องตอนเย็นด้วยนะ
กำลังจะดูดไข่ค่ะทุกคน
ระวังติดก็
ไข่ลูกเวียดนามเฮ้ยมาลองกินค่ะทุกคน
มาลองมาลอง
ป้านี่เต็มเลยนี่เข้ามาที่ไหนนะสวัสดีเวียดนามนี่ฮาว
สินเจ้า แต่ว่าไปจีนแล้ว สินเจ้านะไป
สินเจ้าอุ้ยหนูขอเมืองแน่ลุง นี่
อ๋อนี่
อันนี้คือไข่ลูกเวียดนามนะคะที่ตลาดถนนคนเดินเขมราชอุบลค่ะ
โอ้มันคือไข่ที่มันกำลังจะฟักเหรอครับอ๋อ
หรือว่าไข่ห่างห้างไข่ห่างห้างบ้านเฮามันแมนบ่บ่แมนบ่
บอแมนไข่ บอแมน บอแมนไข่ห่างข้าง
บ่ คนละอย่างบ่
บ่คือบ่คือ
อ่ะนี่ใส่ค่ะมันยัง
อ๋อนี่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 
ใส่พริกไทย
ดูดเลยค่ะ
อ๋อดูดเลย
ดูดกินเลย
พี่บอกดูดเลย
อ๋อ ดูดเลยดูดไข่นี่เหรอคะ
ไอ
ดูดน้ำ
อ๋อ
ดูดไข่
ดูดไข่นี่
พี่
ดูไข่ตอนเย็น
ต้องตอนเย็นด้วยนะ
ดูไข่ตอนเย็น
ดูดยังไงพี่
ดูดเหมือนเราค่อยดูด
หนูไม่ถนัด
ดูน้ำมันก่อน
อ๋อดูดน้ำมันก่อน
อ๋อดูน้ำมันก่อนไปถึงดูดไก่
ดูดไข่แอนนี่
อ๋อ คิดดีไม่ได้เลยอันนี้ขายยังไง
ขายถุงละ100
ถุงละ 100อ๋อนี่ผมให้ดูอันนี้คือไข่ลูกเวียดนามนะครับเนี่ยมันทำยากไหมพี่
ถุงละ 100
ทำมาจากเวียดนามนะ
ทำมาจากเวียดนามเลยเหรอ
รับมาจากเวียดนาม
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือพี่เขารับมาจากเวียดนาม
ส่งตรงจากเวียดนามเลยค่ะ
แล้วอันนี้คือใบอะไรพี่ที่อยู่ในเนี้ย
ใบผักแพรว
ผักแพ้วผักแพ้ว
ผักแพ้วผักแพ้วบ้านเฮา
แม่นจ้ะ
ผักแพ้วบ้านเฮาแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกพริกไทยดำ
พริกไทยดำ เกลือ
อ๋อคือน้ำพริกเขาเนี่ยจะมีพริกไทยดำผงชูรสแล้วก็เกลือ
ซีฟู้ดไม่ได้ทำเพราะหน้ามันร้อนกลัวท้องมันเสีย
อ๋อ
หน้าหนาว
กินแบบนี้แหละสไตล์เวียดนามเลยค่ะใส่แบบนี้กินแบบสไตล์เวียดนามเลยต้อง
นี่ เดี๋ยวผม
อันดับแรกต้องดูดไข่ค่ะ
ลองดู
ดูดน้ำได้ไข่
ดูน้ำ
อายด้วยนี่บ่เคยดูดไข่พะนะ
นี่
กำลังจะดูดไข่ค่ะทุกคน
เขาบอกให้ดูทั้งลูกเลยนะดาวระวังติดก็ พูดเกินวะ
เออ
จะกินเปลือกไหมล่ะ
กินยันเปลือก
อ๋อนี่ไง
โอ้ยเนี่ย
เป็นไงแถบวะ
แซ่บมันค่ะทุกคน
มัน
อันนี้แข็งๆมันกินได้ไหมคะ
ได้เนี่ย
ได้เหรอ
อ๋ออันแข็งๆยังอร่อย <laughs> จะกินเปลือกแคลเซียมสูง
อ๋อ จะกินเปลือกมันเหรอ เออ ไปยังไง
ไข่มันแข็งๆ
เออ
กรึบ
ไข่ มันก็ต้องแข็งกันตัวเนาะ
ถ้ามาไข่เหลืองมากกว่า
อ๋อนี่หลี นี่ใครอยากมากินแบบสดๆนะเนี่ยพี่เขาจะมีแบบอุ่นไว้
ดูค่ะอุ่นในเตาร้อนๆเลย
นี่คือไข่ลูกนะครับมีใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อยอ๋อนี่เดี๋ยวให้พี่เขาโรยให้
ดูดก้อนได้จ้ะหนูขอดูดก้อนเลยแหละ อย่าเห็นหนังเฮียได้เสียดาย
เออ นี่อ๋อ นี่เขาจะโรยพริกเกลือ
ดูดก่อนดูดก่อน
เข้าไป
น้องไปเวียดนามน้องไม่ได้กินเหรอ
ไปกินอยู่แต่หลวงพระบาง
บ่เห็น
เวียดนามก็เห็น
ไปหอดเวียดนามเขาบ่ได้กินเท่าไหร่มากินอยู่อันเขมราฐ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้คือไข่ลูก
เออ
เวียดนามแต่กินอยู่เขมราฐอันนี้
ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามเลย
หน่วยที่สองแล้ว อุ้ยเบิ่งไปรับ
ร้อนๆเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้โห นี่มีใครเคยกินบ้างครับไข่ลูก มันคือไข่ที่กำลังจะใกล้ฟักตัวแล้ว
ดูดน้ำก่อน
ดูดน้ำ <laughs> อุ้ย น้ำพุ่งเลย
อุ้ยน้ำมันแซ่บแห้ง
น้ำมัน
น้ำมันนัว
อยู่ล่างเขากินสีเป็นปะอ๋อ
อุ้ย
ลาวเขาจะบางทีเขากินน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อุ้ยน้ำมันมันแห้ง
เออ
แต่งตัวงามมาดูดไข่
นี่
การตรงนี้บ่น้องดา
มักคือสิมักดูดแล้วดาวเนาะ
มักดูด
นี่มองมาเลยนี่ของแสบมากมากเขากินน้ำ เขากินน้ำเขากินน้ำเบิกปากเละไปแล้ว
ดูดไข่ปากกระงาม
นี่เรียกปากไหนเรียกปาก
พอใส่ฟินเวอร์ลิปแม็ก
เธอกับเบิกปากจะก่อน
อยากให้ผัวดูด้วยอันนี้ อุ้ยหอนๆเลยผัว หอนๆเลย
แม้อ่านห่อนๆนี่ให้เขา
ลวกปากต่อไปนี้ทุกคนจะได้ดูพี่ลุงดูดไข่ค่ะ
แต่ อ๋อเอามันดูดจังสิเลยบ่
แม่ค่ะดูเลย
ดูดก้อนแล้วค่อย
มันห่อน
คอยแบบนอน
เจ้าตัวคอยว่าดิ
ไป เอาแบบพ่อในเจ้าเนี่ย
แม่พ่อต้องให้
อ๋อต้องกินร้อนๆ มันต้องกินร้อนๆนะครับเนี่ยร้อนไม่จริงดูเหงื่อเลย มันคือบ่ขึ้นล่ะ อ๋อยกอ๋อ
เดี๋ยว
ต้องยกซดน้ำมันเนาะ
อุ้ย
วิธีกินนะพี่เขาบอกว่าต้องยกซด ห่อน
หาดคอไปแล้ว
คอยว่าคอยต้องแก้แล้วนะดูดเมื่อคืน
มึงจะให้เบิ่งแกะเบิ่งนี่
นี่ นี่คือไข่ลูก
ไข่ลูกเวียดนาม
ไข่ลูกเวียดนามโอ้ยห่อน
แต่บ่ได้กินอยู่เวียดนามเด้อค่ะตอนนี้อยู่เขมราฐอุบลจ้ะ
อุบลร้อนๆเลยนะ
นี่
มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย โอ้ยดูควันโอ้ย
ป้าเหงื่อแตกซาซะคุณนะ
นี่หนามันโดดเมื่อคืน บางล่างมันแข็ง ดาวเข้ามากว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บพี่ดีดาว